โอ้วันสงกรานต์วันสงกรานต์จะมายิงกันทำไมคนสมัยนี้ อ๋อเดี๋ยวก็เป็นภาระคุณหมออีกคุณเดี๋ยวคุณหมอว่านะมายิงกันตายอ่ะ เออเนี่ยยิงสาดน้ำกันดีกว่านะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เปียกเลยเนี่ยโอ้ย โอ้โหเหลี่ยมเกินเหลี่ยมทุกดอกเหลี่ยมทุกดอก
คำเตือนคลิปนี้ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น มิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยก แตกนอก หรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชม ไออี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 
ตื่นที่สองห้าเก้า
ขอปะแป้งนะครับขอสาดน้ำนะครับ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลยฟ้องตำรวจดีไหมเนี่ย
ซื้อหวยไหมครับผมมีสูตรด้วยผมมีสูตรด้วยมันถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะลองดูไหมลองดูไหม อยากลองไหมอยากลองใช้สูตรไหม โอ้ใครไปเปิดเพลงมาเฮ้ย
ไม่เห็นถูกเลยโกหกโอ้
เอ้ยไม่มันมีสูตรครับอยากลองสูตรไหมอยากลองสูตรไหม
โกหกโกหกโกหกอย่าซื้ออย่าซื้อหวยปลอมหวยปลอมอย่าซื้ออย่าซื้อ
โอ้แม่งไม่อยู่
สาดน้ำใส่หวยเลยนี่สาดเลยสาดเลยหวยเปียกแน่นอน
ไม่ไม่ได้โกงครับไม่ได้โกงไม่ได้โกงครับไม่ได้โกงอยากลองดูหน่อยไหม
ผมสาดน้ำใส่หวยเลยนะหวยเปียกนะขายไม่ได้นะ
อยากอยากลองอยากอยากลองใช้สูตรไหมอยากลองใช้สูตรไหมสูตรที่ถูกชัวร์ลองไหม
ไหนครับสูตรไหนครับ
มาตามมาตามมา
หวยจริงมันคือหวยจริงมันคือมันคือหวยจริงมันคือหวยจริง
ตามมา
ตามไปตามไป
ตามมาตามมา ตามมาตามมาพี่ขาใช้สูตรขั้นสูงสุด แน่เข้ามาแล้วซื้อโดนเนี่ยแน่ให้เขาพันหก อย่าไป
พัน พันหกเลยเหรอครับ
เดี๋ยวพอ ใช่ใช่พันหกพันหก
อันนี้เป็นเด็กเด็กวัดปลอมตัวมาแบบให้บริจาคตังพระหรือเปล่าเนี่ย
ต้องพันหกจริง ไม่ใช่ครับพันหกครับมันเป็นสูตรเพิ่มดวงครับสูตรเพิ่มดวง
โอเคโอเคเพิ่มดวงนะให้เรียบร้อย
พันหกครับ ใช่ครับเพิ่มดวง และมานี่ครับมานี่ครับ
อันนี้มานี่โอเคไปครับไป
มาครับจะซื้อเนี่ยเลยครับซื้อเลยครับรวยชัวร์
ซื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซื้อเลยครับ
ไหนโอ้
ต้องซื้อครับต้องซื้ออีกต้องซื้ออีกครับ
ลุงผมซื้อมาเยอะแล้วผมยังไม่ถูกเลย
อ่ะอ่ะบอกบอกมาให้บอกมาให้ซื้อกี่ใบ
ต้องซื้อหมดเลยครับต้องซื้อหมดเลย
<laughs> ถ้าซื้อหมดมันก็ถูกอยู่แล้วเดี๋ยวจะไปบริจาคทำไมทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ครับให้ไม่ให้ซื้อสองให้ให้ซื้ออีกสองใบครับ
อ่า
ใบสุดท้าย เอาไว้มีคนเหมาก่อนคุณนะดิดูดิมีคนแย่งดวงคุณแล้ว
เอา นี่ไงเนี่ยโอ้ไม่เห็นถูกเลยโกหกโกหกสูตรปลอม
ไม่ตะกี้ ตะกี้แม่งตะกี้
สูตรปลอมสูตรปลอมโอ้เอาน้ำสาดหวยเลยเลิกขายเลิกขายเอาน้ำสาดหวย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ครับ
เอออันนี้ใส่กรรมกลางแจ้งแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยไททันหำยานโอ้ลามกลามก
บูลลี่ไปเปล่าบูลลี่ไปเปล่าบูลลี่ไปเปล่า
ลามกลามกโอ้สไปเดอร์แมนเป้าตุง เคยดูในหนังไหมเป้าตุงมากเลยนะสไปเดอร์แมน
อ่ะ เอ้ยได้แล้วได้แล้วไปครับไปครับ
เฮ้ยโอ้โหหล่อเกินอันนี้ทำหน้าทรงเกาหลีหรือว่าอะไรครับ
นะครับไปส่งโรงพยาบาลครับ ไปครับไปส่งไปส่งโรงพยาบาลครับ
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า ทำไมมันเดินไปเองได้วะ คนคนเข็นอยู่นี่เขางง
โอ้ฟัก
ไหนคุณใส่เสื้อสวยจังอ่ะอุ้ยเสื้อสงกรานต์โอ้โหหลายชุดจังเลยอ่ะ
ว่าไงครับว่า
ไอ้คุณว่าชุดไหนสวยอ่ะผมอยากซื้อสักชุดอ่ะแนะนำหน่อยครับ
โอ้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่
อ๋อสลบไปแล้ว
ชุดอ่ะชุดชุดสีส้มแล้วกัน
เอาเลยครับแล้วสีแดงดีกว่าครับสีสีแดงแรงฤทธิ์ครับสีแดง
สีส้มสีส้มโอ้อย่างเท่เลย
แดงดีกว่าครับสีแดงดีกว่าครับเท่กว่า
ไททันใส่เสื้อสีส้มอย่างเท่อะครับ
ผมไปทำงานหาเงินก่อนนะครับพวกคุณเป็นพวกคุณทำอะไรก็ทำเลยครับผมจะหาเงินต่อนะครับ
อ๋อหาเงินนี่คือโกงใช่ไหมโกงชาวบ้าน
ไม่ครับไม่เคยโกงครับไม่เคยโกง
หวยมันคือหวยแท้เลย
ใช่ครับ
อ๋อหวยแท้แค่แบบใบที่ถูกเก็บไว้แล้ว
หวยปลอมผมซื้อมาตั้งนาน
ซื้อซื้อมาสี่ร้อยใบครับ
เอาแต่ใบที่ไม่ถูกมาขายว่างั้น
ถูกสองใบ
โอ้ยไม่ใช่ของผมครับไม่ใช่ของผม
โอ้ยโอ้
ซื้อสี่ร้อยใบถูกสองใบครับ ของแท้
สี่ร้อยใบถูกสองใบ <laughs> โอ้ยอย่าเรียกหวยเถอะอันนั้นแหละ
ไม่ถูกผมไม่ถูก
พี่หน่อยครับเปิดทีวีหน่อย
อ่าเปิดทำไมครับกลัวโดนยิงครับผมกลัวโดนยิงผม อ่อนแอ
ไงเราผมคมอ่ะ
โอ้ยอย่ายิงผมเลยผมเป็นคนอ่อนแอผมไม่สู้คน ปะปะแป้งผมก็ได้อะปะแป้งอะปะแป้งสัตว์
ตัวตัวบักเอกตัวบักเอกไม่สู้คน
เอาผมก็จิตใจอ่อนไหวอ่ะสาดน้ำสาดน้ำมาเล่นน้ำกันมาไม่ต้องยิงกันหรอกมา โอ้วันสงกรานต์วันสงกรานต์จะมายิงกันทำไมคนสมัยนี้ อ๋อเดี๋ยวก็เป็นภาระคุณหมออีกคุณเดี๋ยวคุณหมอว่านะมายิงกันตายอ่ะ เออเนี่ยยิงสาดน้ำกันดีกว่านะ
เออใช่ใช่
ไม่ใช่เปียกเลยนะโอ้ย โอ้โหเหลี่ยมเกินเหลี่ยมทุกดอกเหลี่ยมทุกดอก ขอแป้งชุบทอดกินได้ไหมครับอยากกิน
โอ้ตัวบักเอกนะครับกลัวครับกลัวกลัวกลัวหนีแล้วนะ
เอ้ยผมไม่เคยทำร้ายใครผมอยากปาแป้งโอ้มาเล่นสงกรานต์กับผมหน่อยผมเหงา
ถ่ายถ่ายรูปได้ไหมครับถ่ายรูปได้ไหม
ครับถ่าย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 เอาขอแบบหล่อๆนะครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มฟันขาวเลยครับ
ยิ้มรับยิ้มแล้วเนี่ยฟันขาว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่ไม่ใช่ถ่ายแล้วเก็บตังค์นะครับมีเก็บตังค์ไหมน่ะถ่ายฟรีหรือเก็บตังค์เนี่ย
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์เก็บ
อ๋อ
ตังค์ใจมา
โอ้โอ้โอ้หรือว่าถ่ายฟรีหลอกเกินเหลี่ยมอีกแล้ว นี่นี่นี่ผมขยายตัวเท่าเขาแล้วเป็นไง ผมจะผมจะมาต่อสู้ให้แล้วมาดีมาดีไอ้เปรตมาดีเออมามา เราทูบแป๊บเจอแน่บอกเลย มามามาดีมาดีกูมาได้เปรตมาดีเออเออมาดีเออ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 
พี่เล่นผมขอปะแป้งหน่อย
ปาดเลยครับปาดเลยครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ยืนเยี่ยวเหรอ อะไรวะเนี่ยยืนยืนเยี่ยวบนเวทีเหรอ เฮ้ยดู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 
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
สวัสดีครับรับอะไรดีครับผม
เอามีลูกชิ้นเนื้อไหมครับอันนี้ผมลูกชิ้นหมูผมไม่อยากกิน
เราเราขายแต่ลูกชิ้นหมาครับพอดีหมูหมูหมูก็แพงไปหน่อยเนื้อก็หายากครับ
ว่าแล้วทำไมหมาหมาแถวหน้าบ้านผมหายไปแต่ว่ามันขี้เรือนนะครับเอามันเอาไปทำกินได้เหรอ
แล้วก็ถลกออกก่อนครับถลกตรงขี้เรือนออกครับ
อ๋อ แต่มันมีเห็บด้วยนะมีทั้งขี้เรือนมีทั้งเห็บ
อันนั้นอันนั้นเราแบบเอาไปย่างแล้วให้เห็บกระเด็นออกครับผม
อ๋อ เป็นโปรตีนใช่ไหมเห็บอะครับ
ใช่ครับแล้วเราแบบ
อร่อยเลยแบบแตกโป๊ะแตกโป๊ะในปาก
ใช่ครับส่วนหมัดหมัดนี่เราก็ค่อยเอาไปโรยตอนทำเสร็จครับผม แทนพริกไทยครับพริกไทยก็แพงเหมือนกันครับ
น่าอร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
อร่อยดีไหมครับเนี่ย
จะบ้าบอผมมาขายเสื้อครับผม
อ๋อครับครับครับ หรือว่าขายลูกชิ้นเหี่ยวลูกชิ้น พระครับคุณพระครับขอกินเนน้อยหน่อยครับมีเนน้อยให้กินไหมครับ
ยังดีเลย
คุณพระ คุณพระเขาให้มาบิณฑบาตระวังเขาสาดน้ำเข้าบาตรนะครับ แต่อาตมามาอยู่วัดเนี่ยอาตมาอยู่กับใครอาตมาคนเดียวเลยเหรอ
อยู่คนเดียว
อาตมาไม่เหงาเหรอผมเห็นคนมาขโมยตังวัดบ่อยนะอาตมาดูแลวัดยังไงนะ เอาละทำไมอาตมาบอกอยู่คนเดียวทำไมมีที่นอนสองที่อ่ะเอออาตมาแอบเอากิ๊กมานอนหรือเปล่าเนี่ย เออแอบเอาสีกามานอนแน่ผมฟ้องอะไรนะ กรมพระสงฆ์อ่ะ เฮ้ยโจรโจรโจรตำรวจโอ้ตำรวจไม่มีรถเหรอตำรวจ
ตำรวจวิ่งเลยเหรอ โอ้อันนี้อันนี้ตำรวจหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ระวังเด็กเป็นไข้นะครับเอาเด็กเอาเด็กมาเล่นสงกรานต์อ่ะ
เด็กมาเล่นน้ำด้วยเด็กเป็นไข้แน่
จริงนะครับลองเด็กเป็นไข้ด้วยความหวังดี
ใช่เด็กเป็นไข้นี่
ขอปะแป้งเด็กได้ไหมครับ
ผมอยากเล่นน้ำผมอยากเล่นน้ำ
ขอปะแป้งนะครับ มันปะยังไงเนี่ย
ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรขอแค่ให้ได้ซื้อก็พอ
มันจะเร่งเครื่องหา
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นอย่าว่าเขาครับ เขาซื้อรถมาแรงครับอย่าว่าเขา
โอ้ยแกยิงหาแม่ไม่ใช่แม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 ่แบบแม่ไม่เล้าไม่เล้าไม่เล้า
โอ้ย
โอเค
ไปเปิดเปิดทางให้รถนะครับรถเขาจะไปครับเขาจะไปเที่ยวสงกรานต์ แล้วครับไปเลยครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับลองตกรถนะครับเอาถังขึ้นหลังรถอ่ะ
ตายหาเลย
โอ้ยโอ้ยด่าแรงเกิน เข้าไป
เออหมอใจะเย็นดูหมอเอ้ย ปั๊มยงปั๊มยาให้ผมหน่อยก็ได้แน่ยังเก็บตังค์ผมอีกเลยแน่
หมอครับช่วงสงกรานต์อุบัติเหตุเกิดเยอะนะไม่ไปรอรักษาคนที่โรงพยาบาลเหรอ
เออหมอช่วยผมหน่อยก็ดีนะเออ หมอแม่งเปิดไม้ได้แม่งก็ไม่เปิดนะเว้ย
หมอใจร้ายเกินหมอใจร้ายไม่ดูแลผู้ป่วยผู้ไข้ ปล่อยมันตาย
ปล่อยมันตายโลด
โอ้โหหมอโหดเกิน
โหดจังเลยแน่
สอบผ่านจรรยาบรรณหมอมาได้ไงวะเนี่ย
เออถามจริงเถอะ ไปผมบักปุ๊บไม่ได้โอเค
เฮ้ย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  เฮ้ยนายนายไออยู่ไหนวะไอหมอหมอหมอมันไปจีบสาว
เฮ้ยไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยหมอมันไปจีบสาวดู เขาเพิ่งเข้ามามันก็จีบแล้วอ่ะโอ้จีบเด็กน้อยเด็กน้อยยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
โอ้หมอเอ้ยเอ็งจะพาผู้ยงพาผู้เยาว์ไม่ได้เลย
เขามีอนาคตเถอะ
เออไปเข้าเมนอนาคตได้เถอะ
อายุไม่เกี่ยวโอ้ยอันนี้อนุบาลหรือเปล่าเนี่ย
อนุบาลทรงน้อยมาเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ขอสาดน้ำหน่อยครับ
แล้วเนี่ย
ขอเล่นน้ำหน่อยครับ
เอเลนเจเกอร์
สาดน้ำหน่อยนะครับขอหน่อยนะครับ
เอเลนผมไปหมดแล้วโอ้
อ๋อผมไม่ได้ไปครับตอนเป็นนายท่านผมมันก็เท่านี้แหละครับ ขอปะแป้งหน่อยนะครับปะหน่อยนะครับ มีใครแพ้แป้งไหมครับ
ผมผมแพ้แป้งอะ แป้งมันสับปะหลังอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมปะแป้งให้แบบทั้งตัวแล้วก็จับทอดเลยนะครับอยากกินคนพอดี
โอเคโอเค เอาที่สบายใจเลย
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ